วันนี้จะมาทำข้าวซอยกันนะครับครูโยตั้งชื่อว่าซอย แล้วแต่นะครับ เพราะว่าใส่ทั้งหมูทั้งไก่นะครับวันนี้เป็นการทอดเส้นข้าวซอยนะครับสำหรับทำหมี่กรอบนะครับ นะครับได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นแบบนี้นะอร่อยนะครับ นี่ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะครับเยอะมากเลยนะครับวันนี้เรากินกันทั้งบ้านเลยนะครับนี่นะครับเราลวกเป็นเส้นแบนนะครับวันนี้เราใช้สองเส้นนะครับระหว่างเส้นกลมกับเส้นแบนนะครับแล้วแต่จะชอบกินนะครับจะกินแบบไหนก็ได้นี้นะครับเราก็เตรียมเครื่องที่ทำข้าวซอยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำพริกแกงกันนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับเอาพริกแกงนะครับวันนี้เราซื้อพริกแกงที่ตลาดมานะครับ คั่วพริกแกงอันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับแต่เดี๋ยวเราจะใส่ ผงกะหรี่ไปนะครับ คั่วพริกแกงได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ อันนี้เป็น สะโพกไก่นะครับ คั่วไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใส่ ผงกะหรี่นะครับเราใช้สองซองนะครับต่อไก่หนึ่งกิโลนะครับ นี่ผงกะหรี่นะครับเพิ่มความหอมหวานนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ผงขมิ้นไปอีกหนึ่งช้อนนะครับ โดยประมาณอันนี้เพิ่มสีนะครับให้มันเป็นเหมือนสีของน้ำข้าวซอยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับติดหวานนะครับครูบุ๋มชอบกินแบบติดรสหวานนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เคี่ยวจนกะทิแตกมันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในนี้นะครับน้ำกะทิที่เราต้มไว้นี่เป็นหางกะทินะครับยกมาใส่นะครับ เราตักมาใส่นะครับ เนื่องจากเราใส่หมูด้วยนะครับเราหลังจากที่เราตักไก่ใส่ลงไปในน้ำของข้าวซอยแล้วนะครับเราก็มา คั่วหมูต่อนะครับอันนี้เราใส่ทั้งไก่ทั้งหมูเลยนะครับหมูนะครับใส่เข้าไปนะครับ ได้แล้วนะครับนี่ มีทั้งไก่มีทั้งหมูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้รอเดือดนะครับ แล้วก็รับประทานได้แล้วนะครับ